กลุ่มเครื่องมือถัดไปนะคะที่เราจะสร้างรูปทรงก็คือนะคะกลุ่มเครื่องมือที่เรียกว่า Shape Tool นะคะเราสามารถที่จะสร้างรูปทรงต่างๆลงไปในส่วนของชิ้นงานได้นะคะในส่วนของเครื่องมือนี้นะคะจะอยู่ใน นะคะกลุ่มของเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างตัว T นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะตรงนี้นะคะให้เราคลิกเลือกรูปทรงที่ต้องการนะคะซึ่งในคำสั่งจะมีอยู่หก หกรูปแบบหรือว่าหกเครื่องมือย่อยนะคะโดยที่นะคะโปรแกรมจะวาดรูปทรงตามสี foreground ที่เราเลือกนะคะวิธีการนะคะก็คือให้เราคลิกเมาส์ที่เครื่องมือก่อนนะคะว่าจะเลือกรูปทรงใดจากนั้นกำหนดสีนะคะแล้วก็ ทำการวาดนะคะลงใน พื้นที่ที่เราต้องการจะให้มีรูปทรงนี้นะคะในส่วนของการเคลื่อนเคลื่อนย้ายรูปทรงนะคะให้เราคลิกที่เครื่องมือ Move to ก่อนแล้วก็นำมาคลิกที่ พื้นที่ของรูปทรงที่เราได้สร้างไปนะคะ โดยที่นะคะในส่วนของ รูปทรงนี้นะคะทุกครั้งที่เรามีการสร้างนะคะรูปทรงก็จะมี layer ปรากฏขึ้นใหม่โดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนในเรื่อง layer ต่อไปนะคะเวลาที่เราสร้างรูปทรงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องสร้าง layer คอยสำหรับการสร้างรูปทรงนะคะเพราะทุกครั้งเนี่ยโปรแกรมจะทำการสร้างรูปรูปทรงสร้าง layer นะคะสำหรับการสร้างรูปทรงนั้นมาให้ นะคะโดยที่ ในส่วนของการสร้างรูปทรงนี้นะคะก็มีอยู่หกรูปแบบอย่างที่บอกนะคะตัวที่สองก็คือในส่วนของ สี่เหลี่ยมแบบ มุมมนนะคะถ้าต้องการเปลี่ยนสีเราก็นะคะทำการคลิกที่ส่วนของ foreground นะคะแล้วก็ลากเมาส์นะคะก็จะทำการเปลี่ยนสี นะคะในส่วนของ รูปทรงตรงนี้ ถัดมานะคะเป็นรูปทรงวงกลมนะคะก็คลิกเลือกเครื่องมือตัวที่สามนะคะ เอ่อ Ellipse Tool นะคะถ้าต้องการวาดรูปทรงนะคะให้มีรูปทรงที่เป็นวงกลมโดยที่ไม่ผิดเพี้ยนนะคะในเรื่องของเอ่อรูปทรงนะคะก็ถ้าผิดเพี้ยนมันจะกลายเป็นวงรีบ้างนะคะตามเมาส์ที่เราเลือกให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้นะคะแล้วก็ลากเมาส์นะคะไม่ว่าเราจะกะระยะในส่วนของการลากเมาส์ยังไงนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นวงกลมนะคะสำหรับการเคลื่อนย้ายนะคะหรือว่าการที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งของ เชฟตรงนี้นะคะรูปรูปทรงตรงนี้นะคะให้เราคลิกเมาส์ที่ move to นะคะสังเกตว่า ในส่วนของ รูปทรงเนี่ยจะมีปุ่มนะคะสำหรับการย่อขยายแล้วก็การเคลื่อนย้ายมาให้นะคะก็คลิกที่รูปทรงนั้นนะคะหากต้องการย่อก็คลิกที่มุมใดมุมมุมหนึ่งนะคะที่มีรูปสี่เหลี่ยม นะคะอยู่ตรงมุมนั้นแล้วก็คลิกเมาส์ที่ มุมนั้นนะคะลากเมาส์เข้าเพื่อที่จะย่อนะคะขยายก็ลากเมาส์ออกนะคะตรงนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนรูปทรงนะคะที่เราได้วาดลงไปในส่วนของชิ้นงานนะคะหรือว่านะคะในส่วนของการ ในส่วนของการคัดลอกนะคะ เราสามารถกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกเมาส์ที่รูปทรงนะคะ แล้วก็ลากรูปทรงนั้นออกมานะคะ แต่ว่าต้องคลิกที่ Move to เท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ การคัดลอกโดย นะคะ กดปุ่ม Alternate นี้ ถัดมานะคะ เราจะวาดรูปทรงหลายเหลี่ยมหรือว่ารูปดาวด้วย Polygon Tool นะคะ เลือกเครื่องมือตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้ในโดยโดยปกติเวลาที่เราเลือกใช้เครื่องมือนะคะ ก็จะได้รูปทรงที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมแบบนี้นะคะ โดยที่เหลี่ยมหรือว่าด้านของรูปทรงเนี่ยนะคะ จะกำหนดจาก Option Bar นะคะ ตรงคำว่า Size ตรงนี้นะคะหากเรากำหนด สิบ นะคะ รูปทรงที่ได้ใน ส่วนของรูปทรงหลายเหลี่ยมก็จะมีทั้งหมด สิบ ด้านนะคะ ตรงไซส์นะคะ ก็คือจะกำหนดด้านของ รูปทรงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างเป็นรูปดาวนะคะ ก็ต้องคลิกที่ Option Bar ที่เป็นนะคะ Polygon Option ตรงนี้นะคะ แล้วคลิกที่ Star นะคะ ให้มีเครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้นก็มากำหนดว่าต้องการดาวจำนวนกี่แฉกนะคะในที่นี้เราบอกมามีทั้งหมด ห้า ด้านหรือว่า ห้า แฉกแบบนี้นะคะ ก็คลิกลงไป นะคะ หากต้องการย้อนกลับไปที่รูปทรงหลายเหลี่ยมก็คลิกตรง star ออก เห็นไหมคะ มันก็จะได้รูปทรงแบบ polygon แบบนี้นะคะ ถัดมาเป็นการวาดเส้นนะคะ โดยใช้คำสั่ง line tool นะคะ คำสั่ง line ก็เป็นการวาดเส้นนะคะ โดยที่สามารถที่จะกำหนดความกว้างได้นะคะ จากตัวอย่างนี้คือเรากำหนดที่ ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ ถ้าเราบอกว่าให้มันน้อยลงหน่อยก็คือ ศูนย์จุดสอง นะคะ เวลาที่เราวาดรูปนะคะที่เป็นเส้นตรงก็จะได้ขนาดตามที่เรากำหนดลงไปในส่วนของ option bar นะคะ โดยที่นะคะ สี่ ตัวเลือกนี้นะคะ เป็นการสร้างรูปทรงที่นะคะ คล้ายๆกับการสร้าง selection นะคะ ก็คือเป็นการสร้างใหม่เสมอหรือว่านะคะ หากต้องการนะคะ สร้างรูปทรง นะคะ หากต้องการสร้างรูปทรงให้มีขนาดหรือว่ามีพื้นที่ตัดกัน เราก็ต้องกำหนดนะคะ ในส่วนของ นะคะ option bar เห็นไหมคะว่าให้มัน intersect กันหรือว่าให้มาตัดในตำแหน่งที่นะคะ เส้นตัดกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบนะคะ หรือว่าเราจะใส่สไตล์นะคะ ด้านบน option ที่ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสีขาวแล้วก็มีขีดแดงนะคะ อันนี้คือการเปิดใช้สไตล์หรือว่ารูปแบบสำเร็จรูปนะคะ เราสามารถที่จะสร้างสไตล์ตรงนี้โดยที่ไม่จำเป็นต้องกำหนดสีเองนะคะ ก็คลิกที่รูปทรงที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็เปิด palette ที่ชื่อว่าสไตล์ขึ้นมา นะคะอ่าแล้วเราก็เลือกใช้สไตล์ที่ต้องการแบบนี้นะคะ โดยที่สามารถที่จะเปิดใช้นะคะได้มากกว่าส่วนที่โปรแกรมมีนะคะ หรือว่า default ของตัว Palette Style นะคะ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มสั่งสไตล์ด้านหลังนะคะ แล้วก็เลือกใช้นะคะ รูปแบบของสไตล์ที่โปรแกรมมีมาให้นะคะ อาจจะมีการโหลดเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือวิธีการใช้งานรูปทรงที่เราสร้างลงไปในส่วนของชิ้นงานนะคะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวขอรีเซ็ตพื้นที่ก่อนนะคะ มันจะรกเกินไป Custom Shape Tool นะคะ Custom Shape Tool ตรงนี้จะเป็นการสร้างรูปทรงที่โปรแกรมมีมาให้เราเพียงแค่คลิกเลือกใช้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกขนาดสร้างขนาดนะคะว่าขนาดของรูปทรงลงไปเห็นไหมคะ รูปสุนัขรูปนี้ก็จะถูกกำหนดลงบนพื้นที่โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดหรือว่านั่งคัดลอกนะคะ โดยโดยการใช้ selection มันก็จะยุ่งยากนะคะ ให้เราคลิกที่เลือกให้เราคลิกเลือกที่ tool ที่ชื่อ custom shape tool นะคะ แล้วก็ option bar ด้านบนนะคะ ตรง shape เนี่ยนะคะ ถ้ามีรูปทรงไม่เยอะนะคะ หรือว่ายังมีน้อยอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะโหลดขึ้นมาใช้งานโดยการนะคะ โดยการที่เราไปเลือกใช้คำสั่งนะคะอ่ามีคำสั่งมีวิธีการยังไงบ้างในการที่จะโหลด shape ตรงนี้ขึ้นมานะคะ คลิกเลือก Tool ก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิด shape ตรงนี้มันยังมีรูปน้อยนะคะ คลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะเปิดใช้คำสั่งย่อยนะคะ ในปุ่มสามเหลี่ยมวงกลมนะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมคลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วตรงคำสั่ง all เนี่ยนะคะก็คือทุกชนิดเลยของตัว shape tool นะคะ ก็ให้เราเลือกเปิดขึ้นมาใช้ก็เป็นชุดของรูปแบบนะคะของของ shape นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านะคะเราต้องการแค่ animal เราก็คลิก animal นะคะ โปรแกรมจะถามว่าจะให้ต่อท้ายจากชุดเดิมไหมให้ตอบ append นะคะ แบบนี้โปรแกรมก็จะมาต่อท้ายโดยที่ไม่ลบนะคะ รูปทรงหรือว่า custom shape อันเก่าของเราไปนะคะคลิกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ shape ตรงนี้ คลิกที่ปุ่มลูกศรชี้ไปทางขวานะคะ อันนี้คือเป็นรูปแบบนะคะ จะเป็น shape จะเป็น symbol นะคะ แต่ถ้าต้องการเลือกทั้งหมดให้เราคลิกที่ all เลยค่ะนะคะ แล้วก็คลิกที่ append มันก็จะดึงรูปทั้งหมดที่มีในโปรแกรมเนี่ยนะคะ ขึ้นมาเราเพียงแต่คลิกเลือกรูปแบบแล้วก็นำมาสร้างพื้นที่นะคะ ในส่วนของรูปในส่วนของพื้นที่ทำงานเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของรูปทรงตรงนี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนตามสไตล์บ้างนะคะ หรือว่าสีที่เราได้กำหนดลงไปนะคะ อันนี้คือวิธีการสร้างรูปทรงใน Photoshop ซี เอส สาม นะคะ ก็ทำให้ชิ้นงานหรือว่า การปรับแต่งรูปภาพของเราเนี่ยมีสีสันหลากหลาย มีรูปแบบที่สวยงามนะคะ มีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ให้นะคะให้นักเรียนนำกลับไปใช้สำหรับการตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ กลุ่มเครื่องมือถัดไปนะคะ เราจะสร้างภาพแบบเวกเตอร์ด้วย Pen Tool นะคะ กลุ่มเครื่องมือนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการสร้างภาพชนิดที่เป็นเวกเตอร์หรือว่าเป็นเส้น path นะคะ ซึ่งการสร้างภาพที่เป็นเส้น path จะให้ภาพที่มีความละเอียดสูง สามารถสร้างเส้นหรือรูปทรงที่มีความละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานำไปใช้ในงานออกแบบหรือว่างานสิ่งพิมพ์เนี่ยนะคะ เวลาเราขยายรูปภาพภาพมันจะไม่แตกนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงามมีความละเอียดสูงนะคะ โดยปกติแล้วการสร้างเส้น path เนี่ยนะคะ ถ้าใครเคยใช้ Illustrator นะคะ การสร้างเส้น path จะใช้งานค่อนข้างบ่อยแทบจะทุกชิ้นงานเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งการสร้างเส้น path นี้นะคะ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Pen Tool นะคะ ก็จะอยู่ในนะคะ เครื่องมือที่อยู่ข้างๆตัว T ที่เป็นรูปปากกานะคะ ในส่วนของ Pen Tool นี้จะมีคำสั่งย่อยอยู่ ห้า คำสั่งนะคะ ก็เริ่มจากการเรียกใช้คำสั่งก็คือจะเป็น Pen Tool นะคะ สังเกตว่าเวลาที่นำเมาส์ไปวางในแผ่นงานหรือว่าการสร้างงานเนี่ยนะคะ เเมาส์เราจะกลายเป็นหัวปากกาแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าในส่วนของ Pen Tool นะคะ สามารถที่จะสร้างชิ้นงานหรือว่าสร้างงานขึ้นมาเองก็ได้ หรือว่าจะไปวางทาบหรือว่า draft นะคะ เราเรียกว่าการ draft กับรูปทรงอื่นก็ได้เพื่อที่จะให้นะคะให้ได้ชิ้นงานออกมาสำหรับการสร้างเส้นผ่านนี้นะคะ เราจะมีจุดที่เราเรียกว่าจุด anchor ก็คือเวลาที่เราคลิกเมาส์นะคะจากตัวอย่างนี้เวลาที่เราคลิกเมาส์ในตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปคลิกเมาส์ตำแหน่งที่สองนะคะ จุดที่มีนะคะเส้นตรงสองเส้นเนี่ยเราเรียกว่าจุด anchor นะคะ สามารถที่จะปรับแต่งเส้นตรงนี้ให้นะคะรูปทรงของเราเนี่ยเปลี่ยนหรือว่าดัดโค้งอะไรก็ได้นะคะ ก็จะสามารถสร้างได้อย่างง่ายๆ โดยใช้เส้นการสร้างเส้นผ่านแต่ว่าเราต้องเรียนรู้วิธีการดัดแล้วก็วิธีการเดินหน้านะคะรวมทั้งการยกเลิกการใช้งานของตัวเส้นผ่านนี้ด้วย เพราะว่ามันจะมีคำสั่งแยกต่างหากนะคะอ่ะลองลองเราเราลองมาเดินดูจุดที่สามเห็นไหมคะ ก็จะมีจุด anchor เกิดขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าเราคลิกเมาส์ที่จุดนั้นเลยโดยที่ยังไม่ปล่อยเมาส์นะคะ แล้วก็ดัดนะคะ เราจะเราเรียกตรงนี้ว่าดัดแขนจุด anchor เนี่ยนะคะ เส้นโค้งหรือว่าเส้นที่ต่อจากเส้นเดิมเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะปรับเปลี่ยนไป แต่ว่าการปรับเปลี่ยนนี้มันก็จะทำไมคะ ปรับแค่จุดเดียวก็คือจุดที่ต่อมาจากจุดที่สองนะคะ ไปตำแหน่งที่สามอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่ในตำแหน่งที่สี่แล้วก็คลิกเมาส์นิดนึงนะคะ แล้วก็ หมุนนะคะ หมุนเจ้าจุดเจ้าขาของจุด anchor นี้ออกไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนรูปรูปทรงหรือว่าขาของตัวเส้น path นะคะ ตัวคำสั่งการสร้างเส้น path นะคะหากเราต้องการให้รูปทรงที่เราสร้างนี้เป็นรูปทรงปิดนะคะผู้เรียนก็ต้องนำเมาส์มาคลิกในจุดเริ่มต้นเห็นไหมคะ ที่เป็นจุดที่เราคลิกที่ตำแหน่งแรกนะคะ สังเกตว่าถ้าตำแหน่งใดที่มามามันมาบรรจบกับจุดแรกเนี่ย ปลายเมาส์ของนะคะของเส้น path จะกลายเป็นจุดวงกลมติดมากับปลายเมาส์นะคะ ให้เราคลิกเมาส์หนึ่งครั้งก็จะเป็นการปิดรูปทรงนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำงานอย่างอื่นหรือว่าสร้างเส้น path นะคะใหม่ขึ้นมาได้ ในการสร้างเส้น path นะคะ เมื่อเราได้รูปทรงแล้วเนี่ยนะคะเเราจะมีเครื่องมืออยู่อีกหนึ่งเครื่องมือก็คือการเลือกเส้น path นั้นนะคะ สังเกตว่าเวลาที่รูปทรงหรือว่านะคะเส้นตรงที่เป็นเส้น path เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้คำสั่ง move to คลิกแล้วก็เคลื่อนย้ายหรือว่าปรับแต่งได้เห็นไหมคะโปรแกรมจะฟ้องว่าไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ เราต้องใช้กลุ่มเครื่องมือที่ชื่อว่า Path Selection Tool แล้วก็ Direct Selection Tool นะคะ ก็คือเป็นปุ่มลูกศรที่ใช้ในการควบคุมเส้น path โดยเฉพาะนะคะ ก็มี Path Selection Tool เป็นลูกศรสีดำอันนี้ใช้คลิกที่ตัวเส้น path นะคะ หรือว่ารูปทรงของเส้น path แล้วก็คลิกเมาส์นะคะในตัวเส้นเส้น path แล้วก็ปล่อยเมาส์หรือว่าลากไปที่อื่นก็คือเป็นการย้ายตำแหน่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่านะคะเเราจะเปลี่ยนแปลงรูปทรงของจุดบนเส้น path เราต้องใช้ตัวที่สองก็คือ Direct Selection Tool นะคะ ก็คือลูกศรสีขาว คลิกที่เส้น path นะคะ สังเกตว่าจะมีจุด Anchor หรือว่ามุมที่เราได้สร้างไว้ปรากฏขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็คลิกที่จุด Anchor ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะปรับรูปทรงนะคะ จะเป็นการโค้งที่มันนะคะ ให้มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมก็ดัดขานะคะของจุด Anchor นั้นนะคะ แบบนี้อ่ะก็ให้เอียงไปทางนี้ก็ดัดขาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะนะคะแล้วก็บิด หรือว่าถ้าเรากดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่ตรงจุด Anchor นะคะ ก็จะเป็นการดัดขาตัดขาของจุด Anchor นี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานะคะสร้างเส้นโค้งเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปนะคะ แล้วเวลาที่ความโค้งของเส้นเนี่ยมันอาจจะมากเกินไปทำให้รูปทรงเนี่ยนะคะ มันไม่สวยได้ก็ทำการจัดตัดส่วนของจุดหรือว่าแขนของจุด Anchor นี้ทิ้งไปนะคะ แล้วเราเวลาที่เราเดินหน้าหรือว่าสร้างเส้นต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่โค้งมาก สามารถที่จะควบคุมนะคะในตัวเส้นตรงนี้ให้มันอยู่ในจุดหรือว่าตำแหน่งที่เราต้องการได้ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่ารูปทรงที่เราวาดเนี่ยเราต้องการที่จะเพิ่มหรือว่าลบจุด anchor นะคะ เราต้องใช้เครื่องมือในในส่วนของ Pen Tool นะคะ ก็คือจะมี add anchor point กับ delete anchor point นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่ารูปทรงนี้อยากให้มันมีความโค้งในตำแหน่งของเส้นตรงที่เป็นฐานนะคะ เราก็มาคลิกที่ตรง add anchor นะคะ แล้วก็มาคลิกที่รูปทรงเห็นไหมคะ ก็จะมีปลายของ จุด anchor เนี่ยนะคะ หรือว่ามีจุด anchor เกิดขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ค่อยปรับรูปทรงได้นะคะ เพราะว่าจะมีจุด anchor มาแล้วก็จะมีแขน ตรงนี้จากที่ ปกติเส้นเดิมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับความโค้งหรือว่าความมนอะไรได้นะคะะต้องการอีกก็คลิกเติมลงไปอีกนะคะ แล้วก็ค่อยปรับอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เส้นโค้งนะคะ ตามที่เราต้องการแหละ เพราะว่ามีจุด anchor มากขึ้น การปรับตรงส่วนโค้งนะคะ มันก็จะได้สัดส่วนมากขึ้น หรือว่าถ้าบอกว่ามีจุด anchor มากเกินไปแล้ว อยากจะลบบ้างนะคะ delete ก็ให้ไปเลือกเครื่องมือย่อยของ Pen Tool นะคะ delete anchor นะคะ แล้วก็มาคลิกในตำแหน่งของจุด anchor ตรงนี้นะคะ ก็จะ delete จุดของ anchor เนี่ยนะคะ หายไปทำให้รูปทรงของเราไม่มีจุดเยอะเกินไปนะคะ เวลาที่เราดัดหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยมันก็จะไม่มากเกินนะคะพอไม่มากเกินแล้วความโค้งมันก็จะ เป็นโค้งที่สวยงามกว่า ในส่วนของปุ่มที่จะใช้งานได้อีกอันนึงนะคะ convert point to นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนมุมของเส้นผ่านนะคะ เป็นคำสั่งหรือว่าเป็นเครื่องมือที่นะคะปรับเปลี่ยนมุมมองของเส้นผ่านนะคะ ระหว่างมุมแหลมและมุมโค้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับทิศทางของ direction หรือว่าแขนของจุด anchor ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ หลังจากที่เราเลือกเครื่องมือแล้วนะคะ ก็นำเมาส์ไปคลิกที่จุด anchor เห็นไหมคะ ว่าปลายเมาส์ของเราจะกลายเป็นรูป ลูกศรเหมือนกับตัวเครื่องมือเลย แล้วก็คลิกที่จุดเห็นไหมคะ แล้วก็ คลิกลากเมาส์แล้วก็ทำการดัดแขนตรงเนี้ยนะคะ ให้ ปรับเปลี่ยนไปในปรับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราต้องการโดยที่นะคะตำแหน่งของเส้นผ่าตรงนี้ยังคงที่เดิม แล้วก็รูปทรงเนี่ยนะคะมันจะโค้งมนมากยิ่งขึ้นนะคะ ปรับเปลี่ยนได้เลยตรงนี้อ่ะคลิกที่แขนแล้วก็ดัด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของการสร้างเส้นผ่านคือสามารถที่จะสร้างรูปทรงที่มีความโค้งมนนะคะ โดยที่คำสั่งในส่วนของคำสั่งพื้นฐานสร้างสี่เหลี่ยมวงกลมต่างๆ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็เป็นการใช้ การสร้างเส้นผ่านที่เป็นการสร้างรูปทรงในระ ระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดในเรื่องของการดัด แขน direction ในในของในในการสร้างจุด anchor นะคะ ผู้เรียนสามารถใช้ freeform pen tool ตรงนี้ก็คือจะเป็นการสร้างเส้นผ่านแบบอิสระ นะคะ ก็นึกถึงเวลาที่เราหยิบปากกาขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็จะวาดรูปอะไรลงไปก็ได้นะคะ จะ สร้างเป็นลายเซ็นก็ได้แบบนี้นะคะหรือว่าจะ นะคะขีดเขียนอะไรก็ได้ก็นะคะสามารถที่จะทำได้จากตัว Freeform เลยนะคะ เหมือนกับเป็นปากกาหนึ่งด้ามนะคะดินสอหนึ่งด้ามดินสอหนึ่งเล่มแบบนี้แล้วเราก็ขีดไปโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสร้างเป็น เส้นตรงแล้วก็ค่อยมาดัดแขนเสมอไปนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะสร้างรูปทรงนะคะ ได้จากตัว Pen Tool นะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราได้สร้างแล้วก็นำมาใช้งานในส่วนของการตกแต่งเพิ่มเติมสำหรับ นะคะสำหรับตัว พื้นที่หรือว่าการสร้างเส้นด้วย Pen Tool ได้